อี พี สองพี่น้อง ฮะ ก็ ยังอยู่กับพี่สามารถที่เขาครับ วัวมันเริ่มมา อยู่ในฝูงแล้วครับเริ่มร่วมกันแล้วครับเด้อ หลายครับ ไงครับหลายเติบโอ้ย หลายหลายหลาย นะครับ ท่านผู้ใดนะครับ สนใจ นะท่านผู้ใดสนใจ ว่า เลี้ยงงัวมันเป็นจังได เลี้ยงวัวมันยากไหม นี่แหละครับ เออ อีพีบางหนึ่งก็ได้เล่าเรื่องยากไม่ยากไปแล้วนะครับเนาะ อีพีนี้เขาจะมา บอกถึง เรื่องของวัวไม่กินนมทำไง วัวน้อยเนี่ยวัวน้อยๆเนี่ยไม่กินนมทำยังไง ยากไหม นะครับนะ ต้องมีวิธีแบบไหน นะ ลองหาแม่มันหน่อยพี่ พี่มันแม่มันหาลูกมันหายเลย พี่ลูกมันหายเลย นี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เดินมาเห็นวัวอยู่ เดี๋ยวหาวัวช่วย เจอไหมพี่ เอาอยู่นี่ไม่มีเมื่อกี้แต่ผมเห็นแวบๆอยู่ เราหรือมันลุกไปแล้ววะ วัวหายพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเราพามันหาวัวกัน วัวตัวที่มันถึงมากัดว่าท่าน หาพอเจอนู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ พี่สามารถนู่นน่ะ นอนอยู่นู่นน่ะไปอุ้มมาเด้ เห็นอยู่ครับเห็นแบบ โอ้ผมนี่ก็เก่งได้แหละเนาะ <laughs> สงสัยได้อุ้มจริงๆ <laughs> ไม่เดินเลย อ๋อ <laughs> ไปสะบัดหัวติ๊ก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 ใส่ผมพอดี นี้ต้องอุ้มไหมพี่มาผมช่วยป่ะ
ไม่ต้องครับให้มันเดินไป
อ๋อ
อย่าไปใส่รถ
อ๋อ
ไปลุกลุก
<laughs> พี่สามารถอย่างนี้ถ้า ถ้าวัวไม่กินนมแบบนี้อุ้ยตายลูกกู
ไป
ยังไง โอ้เจ็บขาบ่โอ้
เจ็บขา
พี่อย่างนี้ถ้ามันไม่กินนมแม่มันทำไงนะพี่
ก็เอามือแรกโดนมาเพื่อจะกรอกก่อน
กอก
ครับถ้าไม่กินนะ
เอากอกยังไงคือ
ก็ใส่ขวดนมเด็กอ่ะ
อ๋อใส่ขวดนมเด็ก
ครับแล้วก็ค่อยๆบีบให้มันกิน
ค่อยๆบีบให้มันกิน
ให้มันกินมือแรกให้มันกินต้องขวดก่อน
อืม
ให้มันกินนมน้ำเรื่องก่อน
ส่วนมากกี่วันมันไม่กินนมส่วนมาก
มือต้องมือมันก็กินแล้วครับ
อ๋อ
เดี๋ยวมันหิวมันก็กินแล้ว
เวลาเพื่อนๆถามว่าเฮ้ยวัวไม่กินนมทำไงก็แค่เนี้ย
ครับ
<laughs> แล้วนมมาเอานมมาจากไหน
ก็รีดนมแม่มันเลย
อ๋อรีดนมแม่มาใส่
ครับต้องเอานมให้มันกินนมน้ำเรื่อง
อ๋อต้น
เพราะนมน้ำเรื่องมันจะช่วยขับถ่ายของเสียที่อยู่ในท้อง
โอ้ยพวกที่ว่านมเหลืองๆนี่ดีเลย
ใช่ครับ
อ๋อรีดทิ้งไม่ใช่สิ
ครับนมน้ำเรื่องที่แรกต้องให้มันกิน
อ๋อ ไม่เห็นแม่มัน <laughs> ว่าเรานี่ก็
จับลูกจับลูกขึ้นรถก็ห่วงจัง
<laughs> เรานี่ก็เก่งกันนะเนี่ย
ไม่ใส่หรือเปล่า
เออ นั่นแหละมัน นั่นแหละมันหันมาใช่ป่ะ
ลูกนี่อยู่ตรงนี้ไม่ใช่
ลูกเรายังไม่ลุกมาเลย
อย่าง นี่เราอยู่ตรงนี้
นี่แหละพี่น้องมันถือง่วหน่อยถือมาหน่อยกัดกันเลย นอนอย่างเดียว เดี๋ยวจะอุ้มขึ้นรถเลยได้เดี๋ยว
เอ็ดเอ็ดโนมันเพิ่งออกเมื่อเมื่อวาน
ตัวไหนพี่
ตัวที่ไปห้าตัว
อ๋อมีสองตัวเหรอ
ครับ
อ๋อยังไม่เจอเหรอ อ๋อวันนี้หาสองตัวเลย
ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมช่วยหา ตัวนั้นก็ มีสองตัวทุกคนเมื่อกี้เห็นแล้วตัวนึง เหมือนผมเห็นอะไรบางอย่างแล้วเนี่ย ยุกยุกเนี่ย โอ้กูก็กิ้งไปว่ะ มันชอบ มันชอบที่ตรงหญ้า เจอแล้วว่าสันมาทุกคน อันนี้ออกเมื่อวานเหรอพี่
ออกไม่เช้าว่างครับ
<laughs> อุ้ยตายตายลูกกู
อันนี้มันไม่ใช่ท้องของผมมันซื้อไม่ใช่ทองมา
อ๋อ
ซื้อมัวทองมา
<laughs> อันนี้เราต้องหัดให้เขาเดินเหรอพี่
ใช่ครับ แต่จะต้องจับขึ้นรถ
อืม
มันมันไม่มันไม่ใช่ประมาณเพราะมันไม่ใช่ประมาณพันแท้ รู้มันแรงไม่ค่อยแข็งแรง
อืม
ถ้าเป็นลูกประมาณมันจะแข็งแรง
อืม
เฮ้ย เดี๋ยวอุ้มขึ้นรถไป เฮ้ย
แล้วอย่างนี้แล้วน้องมันนะพี่แล้วน้องวัว
มันแล้วมันออกมาเราเจอแล้วเก็บไปขาย
มีคนมาเอาไหม
โอ้โหมีแต่คนข้ามไม่มีใครให้เข้ากันดิ
<laughs> อ๋อ งัวอะไรทงพี่น้อง นะครับ ซื้อไป ไว้ให้อีพ่ออีแม่ นะครับเลี้ยงไว้ทาเนาะ คันเฮาอยากกลับบ้านเฮากะไปเบิ่งเอานะครับ พี่น้อง ความฝันของคนหลายๆคน แต่มันก็ยากน้ำโลกน้ำไผ่เนาะ ก็ คอยเบิ่งเด้อ คอยเบิ่งเอาครับผสมผสาน เหมือนมันจะหวงไข่มันนั่นแหละแถวๆนี้แหละ เจ็ดเจ็ดเจ็ดเลย ความฝันของคนหลายๆคนก็ ช่วงนี้ก็ lumpy skin มากก็โอ้ นะครับพี่น้องเนาะก็ค่อยๆ แก้ปัญหาไปครับค่อยๆ สู่ต่อไปเลยครับมันได้ ได้แล้วนะครับ ไม่อยากให้ท้อไม่อยากสิ้นหวัง ครับ ทุกปัญหามันเห็นไหมเฮาแก้ นะครับ มันนี่ ปัญหามันมีจะมีมีทางแก้ บ่แน่อาจจะเรื่องดีๆก็จะเข้ามาก็ได้ พี่น้องครับ เรื่องดีๆอาจจะเข้ามาได้ก็เก่า ก็ได้ ลงหัว อะไรครับ งัวทุกสายพันธุ์ อาชีพเป็นจังซี่ล่ะครับ เห็นงัวงามก่อนซ่อนเนาะพี่น้องเนาะโอ้โหนี่ ไม่อยากกลับบ้านเลย โอ้ย มองดู รวมตัวแล้วบักหลายเลย สองร้อยกว่าตัวแล้วพี่น้องแล้วนี่นะ ทั้งแม่ทั้งลูก คิดดื้อคิดดื้อ ดูละคิดดื้อ จับนี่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  ย่านกล่องพี่น้อง ตีนกล่อง โอ้งัวมันก็งามเนาะอันเลี้ยงดีมันก็งามพี่น้อง อยู่ใส่ก็งาม โอ้กินหญ้าดีพี่น้อง ดู กินหญ้าอ่อนๆซะละ นะครับจุบจับจุบจับ ตัวกินตัวบ่อเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งพุ่น สุดยอด เห็นว่ากินหญ้าได้เฮาก็มีความสุขเนาะพี่น้องเนาะ พุ่นมึงดูล่ะ ตันจือเรืออยู่ ที่เฮ็ดนี่ เพิ่นว่าเพิ่น เป็นงัวเสียเส้นได้อท่าน โอ้โห นี่อ้วนยังไง ขายออกซื้อเขานี่แล้วได้ลูกมากอะ ได้ลูกขายลูกดูโอ้มึงแม่นี่บอกง่ายเลยทุกคน โอ้ แม่พันธุ์แม่บอกใหญ่ๆนะครับอืม นะพี่น้อง ผู้ใดอยากมีแบบโมเมนต์แบบนี้บ้างนะครับพี่น้อง คันผู้ใดอยากมีโมเมนต์แบบนี้ก็อย่าลืม กดหนึ่งนะครับคันบ่อยากมีก็กดสองนะครับ นะครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คน ให้ผมคนฮักงัวน้ำครับเด้อ มีกำลังใจที่จะเฮ็ดคลิปด้วยพี่น้องเด้อ นะครับ ขอบคุณหลายๆที่กดติดตามครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ โอ้ผมก็จะมา หางัวไทย ช่วงนี้มันก็ไปใช้มาใช้ยากพี่น้อง นะครับแล้วก็ บางครั้งเขาอาจจะโทรคุยนะครับพี่น้อง บางครั้งเขาอาจจะลงพื้นที่จริงๆ แล้วแต่โอกาสนะบางทีเขาต้องโทรไปถามก่อนว่า ช่วงนี้พี่เปิดราคาไหม นะครับ แล้วก็ บางบางคอกบางฝูงคนกับบ้านอยากให้คนเขานะครับพี่น้อง ก็เทิงเรื่องโรคคนโรคง่วงนั่นแหละครับเนาะเพิ่นก็อยาก safety นะครับป้องกันกับบ่ว่ากันครับพี่น้องเฮาเข้าใจ หันเป็นอีหยังมานะครับ มันก็ มันก็ยากนะครับหันเป็นอะไรมามันก็ยากนะครับ นะครับเราก็ต้อง save ตัวเองด้วย save ตัวเขา save ตัวเรานะครับ คุณดูพี่น้อง มันซ่อนบ่เจ้าว่า โอ้ย เงินทั้งนั้นเลยนี่ นะครับ ผมก็คิดคือเพิ่นว่านะครับตีต่ำไว้นะครับ อันอยากมีงัวก็สิบ่ได้เอา ตีต่ำไว้ละครับตีต่ำไว้คันแพงก็ดีไปคันแพงก็บ่เสียใจนะครับ ว่าถ้าอยากมีงัวเขามีจักยี่สิบแม่สามสิบแม่สินะครับออกลูกมาปีละครึ่งหนึ่งซั่น มันก็อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่า มันอาจจะได้ส่วนหนึ่งนะครับบ่ซั่นก็ได้คันดีๆโชคดีมันมาอีหลีก็ได้ร้อยเลยก็มี นะครับ มึงดูนะแต่ละตัวแล้วก็ โอ้ลุ้นเลยว่ะลุ้นลุ้นเลยว่ะคุณ ดากไงเต็มเต็ม นะครับพี่น้อง โอ้ โอ้มันนี่ก็ สำบายตาพี่น้องอันนี้ผมก็มาเบิง นะครับว่าเจ้าของนี่ได้กินโค่นสาบงัวแล้วมันเป็นยังไง นะครับมันอยากเลี้ยงมันบอนะครับถ้าผู้ใดคิดคือผมนะครับอยากจะลองมากก็ติดตามคลิปเขาไว้ เขาก็จะมีหลายเรื่องหลายเล่าที่เขาอยากจะถาม อะไรที่ผมบ่รู้พี่น้องอยากถามอิหยังอยากรู้อิหยังกะ คอมเมนต์มากก็ได้ก็ดีนะครับเพราะว่า หนึ่งครับเขาก็จะได้ เฮ็ดคอนเทนต์คลิปได้ง่ายขึ้นนะครับ สองนะครับเขาก็จะได้เฮ็ด มีวิธี คิดคอนเทนต์ได้ง่ายแล้วก็ได้พูดจาพูดคุยกับปัญหาที่พี่น้องอยากจะพ้อมั่นนะครับที่พี่น้องอยากจะเจอนะครับว่า อยากให้ผมไปถามเรื่องหยังไงแน่ ก็ผู้ที่มีประสบการณ์งัวเลี้ยงงัวมาโดนนี่เพิ่นมีวิธีแนะนำจังใดนะครับ นะครับ แต่ละของแต่ละฟาร์มบอกเลยว่า มันอาจจะเป็นความลับนะครับอาจจะบ่คือกันบางทีเพิ่นก็บอกหมดนะ บางทีเพิ่นก็ ส่วนมากเพิ่นก็บอกหมดแล้วว่านี่นี่นี่พ่อแดง บักลูกเขาสิว่าเทียบบางหนึ่ง เทียบที่ว่าแดงครึ่งๆนี่พ่อมันนี่นี่นี่ เดี๋ยวพายางผมพ่อมัน นี่เห็นไหมนี่ มันจำหน้าได้น่าจะพอได้ล่ะโอ้อีเลีย แม่นบ่วะ นี่บักนี่ บักนี่แหละพี่น้องที่มัน ให้ลูกแดงหลายๆนี่บักนี่ หน้าอูมทุ่มตาจนตีเบิดพุ่น เบิ่งหน้ามัน <laughs> ใหญ่ไร อุ้ยบักงานี่ ลูกละ มา โอ้ นี่ครับแม่นแม่นตัวนี้บ่บดแต่ว่า เพิ่นว่ามีบักหนึ่ง ตัวใดบ้าง ตัวใดตัวสีแดงอีกก็ตัวนี้ละมั้งนะน่าจะตัวนี้แหละ เพิ่นบ่อยู่นะครับเพิ่นไปเอางัวน้อยอยู่นะครับ อืม พี่น้อง นี่นี่นี่ เทปบางนึงเห็นป่ะครับนี่เขาเบิ่งมือใกล้ๆนี่แม่มันตัวที่ เป็นไทยกีดีนะลูกไทยกีดีสองตัวนะเบิ่งแม่มันเด้อนะ ตัวนี้ร้อยร้อนนี่ สูงเพียงเอวผมนี่ เนี่ยสูงประมาณร้อยยี่ ร้อยยี่สิบนี่แล้วพี่น้องนั่นมันยังลบไปนั่นอ่านี่ แต่ให้ลูกดีว่าท่านเพิ่นว่า เพิ่นว่าพี่น้องเขาซื้อต้นทุนต่ำๆแต่ให้ลูกที่นี่ ปีก็กลัวกับทับเหรอ ปีก็กลัวก็ได้ลูกเหรอเนี่ยมันให้ลูกไว้ เอาพอใหญ่ๆใส่นี่เพิ่นว่า เอาพอใหญ่ใส่นี่โอ้ เห็นบ่ได้ลูกมันบ่ ลูกมันมากบ่นี่ ผมก็จำเริ่มจำได้เด้บ่นี่ <laughs> ลูกมันไปใส่ละ นี่ งามไปละ พี่น้องผมงามไปบ่ ในไทยกี่ดีนี่ โอ้ โอ้มีน้ำได้บานเลย เอาละพี่น้อง ผมก็จี ครับเดี๋ยวมาแรงเขาจะไปเบิ่งว่า หัวฝูงนี่เนาะเพิ่น นอนแบบใดนะครับกลางค่ำกลางคืนเพิ่นนอนยังไง เขาเขานอนยังไงเวลานอนนะครับเขาอยู่ยังไงกลางค่ำกลางคืนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคน เข้าไปดูด้วยว่ากลางคืนเขาอยู่กันอย่างไร เรายังไม่กลับนะครับทุกคน ไหนๆก็มาแล้วนะครับ จะมา เอ่อเก็บ คลิปเยอะๆเลยนะครับการเป็นอยู่คนคงเลี้ยงวัว นะครับว่าวัวไล่ทุ่งกลางค่ำกลางคืนเขาอยู่กันแบบไหนนะครับ นะครับ นี่เพื่อนก็เริ่มมาเอาลูกไป พี่ทางเข้าไปทางนู้นยากไหมพี่
ไม่ครับ
ทางที่จะไปต่อนี่
โอ้ไม่ยากครับมันเป็นทางรถนี่แหละครับ
รถรถเก๋งเข้าได้ไหม
ได้ครับเพราะว่ารถกระบะพวกรถก็ไม่ไม่ได้สู้นะครับรถกระบะนะครับ
อ๋อฝนตกไม่
มันเป็นเนี่ยเป็นทางเงี้ยครับ
ฝนตกไม่เละไม่เรียนเนาะ
ไม่เละไม่เละครับเพราะว่าครับ
โอเคโอเค เพราะวันนี้จะอยู่นานอยู่
อ๋อมันเดี๋ยวผมจะไปใกล้ฟูงนู่นอีกฟูงหนึ่ง
นั่นแหละเดี๋ยวไปด้วยกันนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวตามพี่ ไปไหนไปเอาวัวลูกวัวป่ะ
ครับเอาลุงหัวครับ
อ๋อครับ แล้วทุกคนเดี๋ยว พี่เขาจะเอาวัวลูกเมื่อกี้นะครับทุกคนเอาละครับสำหรับคลิปนี้พอก่อนนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกด subscribe กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม เอาละครับวันนี้เราคลิปต่อ อี พี ต่อไปเนี่ยเราจะพาทุกคนไปดู นะไปดู วัวกลางคืนเป็นยังไงแล้วไป นะวิธีการเป็นอยู่ของคน เลี้ยงวัวข้ามคืนเขาอยู่กันอย่างไรนะครับทุกคนนะ ไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ